รถก็ลีดก็เยอะแห้งโพลีด จากที่รถควันจนไหลนี่อย่ามีควันและรถคอยนะ จักนี่คือเอาตีนแตะไม่ได้เลยนะ
แกะเบิ่งนกบ่นะ แกะได้บ่ กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีทุกๆท่าน ที่ติดตามและก็รับชม มื้อนี้นี่ คอยกะกำลังเดินทางมื้อนะ แต่ ไม่ได้ของฝากของต้อนทั้งครอบครัว คอยก็เลยตัดสินใจ หาลัดแรงก็บัดนี้ หาเฟิกนกกินมาให้ เพราะว่ามาฮอดนี้นี่ อ่ากกให้ที่ค่อยเว้า นกมีเฮานะเห็นนกบินอ้อแซวๆนกหลายขนาดเลย ก็เลยว่าสิเฮาไปหาเบิ่งนกก่อน ทางทีมงานก็เดินทางมือแล้วได้ สุเพิ่นมือแล้วละสองคนก็ ส่วนคอยก็ สิได้อยู่หานกก่อน พอได้ของฝากของตอนทางครอบครัวนะ ไปเอาไปลุ้นเบิ่งน้ำเดียวว่ามันสิได้ ของฝากหรือไม่ได้ เอาไปเฟิกนกพี่น้องเลย คอยกะสิได้นั่งเฟิกอยู่ขี้ดินนี่แหละ เพราะว่าต้นมะให้กะผู้ดีเลยสับนี้นะ ระยะก็อยู่ประมาณ อ่าสามสิบปลายเมตรนะ เดี๋ยวถ้าลุ้นเบิ่งน้ำเดียวว่านกสีเฮาหรือมีเฮานะ นกปิดปลิวนะ นกเหลืองทุกคนตกแล้วนะ มันมากินมาให้นะ เราก็หากระได้นกตัวหนึ่งนะ นกเหลือง นกอันนี้ก็ตัวใหญ่อยู่ได้ เดี๋ยวลุ้นต่อไปอีกว่าสิได้อีกหรือบ่ ย้ายจุดเฟิกนะเพราะว่าจุดนั้นเนี่ยเหลียวขึ้นเมืองฟ้าไม่ได้นะตาโม่ เสียงนกเป่านะหลายขนาด เดี๋ยวลุ้นเบิ่งว่ามันสิมาหรือไม่มา อยู่นี่ก็มีอยู่แต่นกน้อยนะ นกเหลืองนะ ตกแต่ยังค้างอยู่หมองหันอยู่ ค้างมุงงานั่นนะ ตกแล้วนะเดี๋ยวสิไปหาเก็บเบิ่งก่อน ตกลงเลยนะ ตัวนี้ก็เห็นแล้วนะนกเหลืองทุกคน มันถือบิคักไปเลย พอดีว่า มันมีลมแห้งได้ ฝึกต่ออีนะ นกก็เข็นเข้ามาตอนเช้าเลยน่าจะเฮาหลายเบิ่งส่งนะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นตอนเทงหรือว่ากำลังจะบ่ายนะ นกก็ยังเฮาอยู่ เดี๋ยวลุ้นเบิ่งอีว่า ก่อนจะเมื่อบ้านนี่คอยสิได้นกจักโตนะ นกเป่าที่ได้ยินเสียงมันก็ยังมีเฮามาอยู่ได้ นกเป่าตกอะนะ เดี๋ยวไปหาเบิ่ง จักสิเห็นไม่เห็นนะ หกขนาดแถวนี้ก็ได้ เจ้าค้างก็ไปจักดอกเพราะว่ามันเป็นอุ้มแถวนี้นะ ซึ่งนี้นะ นกเป่าตัวทำอิฐกะมีเห็นซ้ำน่าเสียดายนะ เจ้ามันค้างจากไปเลยคลอยลงนะ ตกข้างแหนผัด บางที่ก็มันน่าจะ ค้างแถวอุ้มเนี่ยเพราะมันเป็นอุ้มน้ำ ไม่เห็น ไม่หาเลย เดี๋ยวเฟิกเอาตัวไม้อีก เมื่อกี้นี่เนี่ยนกเป่ามาเป็นฝูงเลยนะ มันอยู่งานนั่น มันน่าจะตกมองหันนะ แต่ไปหาแล้วบีเห็น นกนี่มาแล้วนะอยู่เทิง แต่มันยังมีห้าวกกให้ นกเหลืองนะเมื่อกี้เนี่ยพลาดไป พอดีว่า ลมมันแห้งมันปิดหลังเซอ น่าเสียดายนะ สภาพลม ลมแบบนี้นี่เห็นว่าซื้อเขา เอ่อ ยิ่งตรงนี่มันมีเยอะทื่อนะ คอยปัดกะลมไม่ได้นะ นี่ก็สามโมงกว่าเกือบสี่โมงแล้วนะ นกกะสมอยอยู่หรือว่ามันมีเห่าตอนแรงบ่ มัน เห่าตอนเช้าบ่เนี่ยเลย เดี๋ยวฟังเบิ่งประมาณ อีกชั่วโมงหนึ่งนะ ก็สิได้เดินทางกลับบ้านแล้วล่ะ เพราะว่า รถกะตามันมีคอยหุงไปเลย ทางกะ ยังเยอะแยะแยะแด่นะ นกเป่าก็ได้ยินแต่เสียงมันฮ้องอยู่บนอื่นนะ จากว่าทางพุ้นมีกกไห้อีกก็ไปจักดอก คอยกะสิได้เดินทางกลับก่อนบัดนี้ กลับบ้านทุกคนเพราะว่า รถเฮาก็มีอำนวยความสะดวกบ่เลยบางที ยามมันเสกลางทางก็เข็นค้ำแล้วมันยะนะ เพราะว่าแต่นี่เมื่อบ้านก็ไกลอยู่ได้ไกลพอสมควร แต่ทางมันก็ยะแด้ เพิ่มความไกลไปอีกไป ท้องกะห้องอกเอกอกเอกอีละ เยอะเขาอีแล้วบัดนี้ เริ่มค้ำแล้วเด้นี่กะ เขตมะนาวก็จักว่านอกมันแล้วก็ไปจักดอก พอดีว่าเขตมะนาวกะ ทางทีมงานว่าเอาเมื่อปั่นเดียวอยู่เฮิดพูด สุเพิ่นมีมีเอนเซอร์นะ มีมีแยง อืม นอกก็หลายเติบเลยนะ อืม ยังกับบีหลายไปเลย ส่วนหลายมันนอกโอเคบัดนี้ทุกคนเครื่องของก็ได้เต็มมัดเสรถเป็นที่ห้อยเมื่อกี้นี่ก็เพราะว่าค่อยแก้อีก เครื่องนี้ก็ได้ สิได้เดินทางกลับเลยบัดนี้ ที่แรกว่าสิเดินทางกลับ พร้อมทีมงานแต่ พอดีว่าค่อยมีมีพี่เหลือเมื่อตอนทางครอบครัวก็เลยซึ่งเอานกก่อนซึ่งพอดีว่ามานี่เห็นนกกินมาให้นะ พวกอ่านก เที่ยวก่อนนั่นที่เฮาปิ้งสำลาไว้แล้วก็พวกกระแตพวกหนูกะ ค่อยเฮอทางทีมงานหมดเลยนะ ก็เลยว่าสิ หาเอาไม้ค่อยก็ได้ พอดีว่าได้เสยนกก็ได้ก็ได้นกเลิงไปสองโตแล้วก็ มีนกอีกตัวนึงค่อยลืมถ่ายให้เบิ่งนะมีนกแกวกนกอันแบบฮ้องแกวกแกวกสีดำๆนะ ตัวใหญ่เติบได้ก็ได้สามโตนกก็ได้ นกเป้าปัญหามีเห็นเอ้าลุยทุกคนเดินทางไปน้ำเดียวบัดนี้เป็นนั่นเลยก็ได้ สิฮอดเทิดหรือมีฮอดรถเฮาก็ได้ พอดีว่า เข็นเยอะมือค้ำกว่านี้ก็ นกมันก็มีเห่านะ ก็เลยตัดสินใจ เมื่อเลยแบบนี้นะ นกนี่ค่อยเว้าตอนเช้านี่มันน่าจะเห่าหลายแห้งนะ แต่ ตอนเช้าบัดคือเว้าและเห่าบัดนอนไก่เช ทางในพานพะเยอ้อนอนดานี่ แถวนี้นี่มีมาให้สองกกกูได้ แต่ต้นหนึ่งนะ ค่อยไปไปเบิ่งซ้ำกกที่สองนะ กกนี่มันอยู่ทางพอดีเลยแปะทางก็เลยเหลียวเห็นง่าย เดินทางเมื่อบ้านนี่ก็สี่โมงกว่าแล้วได้ ฮอดบ้านก็จักจักโมงดอก ใครได้แต่ทางกับมันเว้ายากกับบิยะไปเลยนะเป็นบางจุด ขี่รถจักรนี่ใครได้แต่มันไหวพี่น้องอะ เข็นรถบิซ้อนี่น่าจะฮอดเทิร์น ผู้ดีค้ำตามเบิ่งนะ อันนี้ค่อยก็มาฮอดเขตหนองตู้เลย แต่ก่อนนี้โอ้ยเอารถไถไปนี่ ลงแถวนี้นี่จนเยอะลิฟต์กูได้ ตะเวนก็ต่ำลงต่ำลงเลยเคยอยู่มืดแล้วนะ ยังมีฮอดเขตหมู่บ้านอยู่ เลี้ยงไหวก็ไม่ได้ทางเป็นแบบนี้นะ เห็นค้ำก็คือสิได้เยี่ยงโคบเมื่อแล้วเหมือนนี้นะ หนองนี้ตอนมานะค่อยล้มได้มองนี้นะ เอ๊ะมันลิได้เนาะ มีทางลิอยู่ เห็นห้อยรถเข้าไปเนาะจังหวะมีทางลิ ทางก็สิประมาณนี้นะมันก็เลยแล่นไวไม่ได้ แค่ตกลงข้างนึงข้างเลอนี่ จมพร้อมได้นี่ โอ้หอมสั่นขนาดเลยตรงเนี้ย รถผัดเบรกกับไปเยอะดีไปเลย โทษโทษโทษ นี่ก็มาเคยจะฮอดเขตหมู่บ้านแล้วได้ ฝนยิบบัดนี้ พอกแป๊กพอกแป๊กอะไร บ้านสังแต้มนี่ก็หลังคาเฮิรนก็มียี่ห้อสิบหลังคาซ้ำแต่ความสามัคคีนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะ ทางบ้านเขานี่เขา เฮ็ดอ่าคักได้นี่ ตั้งแต่อ้อแต่บ้านก็ขุดมาสุดเล้งเลย เห็นทางลงแถวบ้านค่อยนะ มันมีมีได้แบบงบซอยงบอันรัฐบาลซอยเหลือนะ มีแต่ชาวบ้าน พาเดียวสามัคคีเดียวเฮ็ดทาง เขาเฮ็ดจนฮอดพุ้นได้จนฮอด อ่าเขต วิทย์เขตหมู่บ้านว่าแท้ก็ได้ โซนอัน อีเขตหนึ่งก็ คือหมู่บ้านตัวนั้นเอ็ดมานะ
รถก็ลีดก็เยอะแห้งโบลีด จากที่รถควันจนไหลนี่อย่ามีควันและรถไฟนะ จักนี่คือเอาตีนแตะไม่ได้เลยนะ ฮ้อนขนาดเลย ยักละฮอดบ้านมีฮอดเนาะ ตารถก็เปิดกับมีพ่อหงไปเลยนะ พ่อจะเป็นเงาเงา มาฮอดบ้านก็พอดีมืดเลยพอดีเขาใต้ไฟ
กินข้าวก็พอจะดี บอ จาก แกะเบิ่งนกบ่นะ แกะได้บ่ เด้นก นี่ดิ นกเลิก
นกกี่ป้าบอลนะ
อืมนี่นกเลิก นกก็ได้สามโตวนะนกแกวกตัวหนึงกับนกเลิกสองตัว ยันดีก็มาลัด เครียดก็แม่นเซ็ตมาเลยไปจัก ถ้าได้ปั่นเดียวเครียดก็ได้จากที่มาฮอตเทิร์นแล้วก็เดี๋ยวสิหาพักผ่อนจักหน่อยก็สิได้ไปหาอาบน้ำอาบในก่อนเพราะว่าขี้ดินทั้งหมดกระโตก็ได้ขี้ฝุ่นขนาดเลยโอเคสันคลิปนี้ก็สิได้ขอท้าให้ทุกท่านเบิ่งส่ำนี้เลยก็ขอขอบคุณขอบเจอหลายๆที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเป็นกำลังใจให้กับซองบ่าวเพชรเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่